ว้าวรีจริงเหรอเฮ้ยทำไมมันมีไอ้ปุ่มอะไรด้วยวะของกันมันมีอะไรเนี่ยเป็นเหมือนตัดไม้อะ
ไหน
ทำไมมันต้องมีไทยดีเร็วเร็ว ผมรู้แล้ว รู้ป่าวว่าทำไมกันถึงเป่าคุย มันจะลองเก็บ เวลคุยอ๋อมันต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอ มันต้องอันนี้ด้วย ลอง ดู ต้องให้อ๋อต้องให้อาหารสัตว์ด้วยถึงจะ quest complete ไม่ใช่ถึงจะเพิ่มหลอด ไปเจอ structure ฟองอากาศทำไมชื่อน้องเป็นแบบนั้นนะ แต่แล้วเรานะฮะ ก็จะขายน้องนะ ขายน้องในป่า แล้วจากนั้นเราก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆ ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆ มันจะเพิ่มเร็วขึ้นนะฮะ ไม่ใช่มันจะเพิ่มนะคะ เออ มันเจอหอมอ เกลืองอ ตอนนี้ เขาชื่อว่าอะไรเหรอ
กันอยู่ไหนกันอยู่
เจอยัง โคโค่ กันเปิดได้เป็น อันเนี้ยปืนทำไมรอบนี้แบบ ทำไมรอบนี้ปืนรีช้าจังเอ้ยไม่ใช่แบบรีช้ามาก
พี่ขอปืนได้ไหม
ไปเจออะไร
พูดไปใครจะให้ ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อน คือแบงค์
ทิ้ง เมื่อกี้พี่ผมขอปืนมา ผมไม่มีปืนใช้
คน
สอบดีดีสอบตลอดดี เอ้ยเปิดได้ก็ดีสอบอ่ะ
ดอก
กับซีดอบ กระดอบตีกระดอบตีไม่ใช่เหรอ
กระดอก
โคโค่น้องโคโค่
กระดอก
เมื่อกี้กันสับหัวน้องโคโลโล นอกเวทีผมกินข้าวเหนียว นอกเวทีผมกินข้าวเหนียวอ๋อเนี่ย มันจะพูดเลยว่าไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ยัง ยืนยัน ป๊อปปี้เอ้ย ชื่อเมื่อกี้ น้องชื่อป๊อปปี้หรือเปล่าวะ
ลองถาม
แต่กันขายน้องไปแล้ว ตลาดมืด ทำถึงว่าทำไมถึงแปลกนะ ให้ดิงดิงโด ให้ดิงดิง จอนนี่อ่ะ
จอนลุย
หัวขี้
กัน
ทำไมไม่เต็มวะ
เจลลี่
เจลลี่เหรอ เอากันอ่านไม่ออกนี่หว่า ขายน้องไปในตลาดมืด <laughs> ถึงว่ากันขายกระต่ายในตลาดมืดแล้วกันขอหาตอรอนีตีนนานานมันขอหาตออินตีนกระต่ายแป๊บโอเคกันหาเจอแล้ว
ก้าวชนพี่จนแทบสั่น
นี่มันเป็นแบบนี้นะ เอาไม่ดับไม่ดับไม่ดับปอบปอบไม่ดับไม่ดับไม่ปอบปอบปอบ ตับตับ
กับดักกบ
กะกกดับหวังว่าคง
เราเจอขีดนรก
หวังว่ารอบนี้จะเป็นดาวตกนะ ใช่ปะ ไม่ได้กบ มันอยากได้กบมากกว่าดาวตก เพราะว่ากันอยากลองดูคุณภาพของกบ เอาแล้วกระต่ายเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ไปหาลุงก่อนแล้วกัน นี่ อ่ะอันนี้แค่ละ อ่ะนี่
อุ้ย
ก็รอลาลาลาบี กระล็อบบี้กระบี้ล็อก
เฮ้ย
นี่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 
นี่มา
แล้วจู่ๆตั้งชื่อว่าเจียวแมทชี่เหรอ
มานี่มา มา
ตั้นมานี่มา มันต้องใกล้กว่านี้เปล่าถึงจะได้เนี่ยได้แล้ว
มานี่มา
แว่นมานี่มา มานี่มาแว่นแน่นแน่น
ไม่ผ่านแล้วตาม
ก็ทำอะไร ไม่เป็นไร เฮ้ยนี่อะไร เขาก็ตุย ตุยได้ตุยได้หน้าไม้เหรอ
อุ้ย อุ้ย
ตุยได้หน้าไม้เหรอ หุย หุยหุยา
อุ้ย
ไอ้เยายูหน้าไม้หน้าไม้มันดีตรงที่แค่ infinite เนี่ยใช่ปะ
โอ้
นี่ตีติดพิษด้วยใช่ปะกระต่ายช่วยหน่อยดิ
โอ้
เอ้าเกม เฮ้ยจู่ๆแถวๆนี้มีอะไรมาเหรอ
นี่มา
เอ้ยช่วยกันด้วยเลือดกันเหลือขีดเดียว เฮ้ยกันโดนแมงป่องเลยเหรอ ขึ้นได้ปะ
โอ้
มันว่า
ตาย
แบนเดดอยู่ฉันมีแบนเดดอยู่
โอ้
แบนเดดไม่ใช่แบนเวด
หนัก เจอกระต่าย
ก็ต่างในเขตลาวา มาได้ไงก็รอกันแป๊บนึงนะ รอพวกเราแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวพวกเราไปช่วยโอเคปะ ก็อย่ามาทางนี้ได้ไหมกันกลัว แล้วจู่ๆมีตัวอะไรสอยกันมาเหรอ
ระดับการต่อสู้ที่งดงาม
คอสโบโอโอ นี่ เอ้ามันตัวอะไรอะ เนี่ย มันเปลี่ยนเป้าหมายแล้ววะ ยังไงดีวะ อุ้ยอุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย กระต่ายติดไฟ
ตายไปก็ตายไป
ไม่โดน มันไม่ใช่ sniper อะ ไม่โดน จริงๆนะกันพูดจริงเลยนะกันไม่ใช่ sniper
โป๊ะ
เอายิงไม่โดน จริงๆนะขนาดใกล้ขนาดนี้กันยังยิงไม่โดนอ่ะ
โป๊ะ เกือบตาย
แต่กันขอไปหาก้าวแป๊บนึง
โอ้ไม่สกิลลูจัด
ขอไปหาก้าวแป๊บนึง คุณเฮล อย่างนี้จริงเหรอ
ว้าวมาแล้ว
ฮะรอบนี้เป็นแรมเหรอ ก้าวตายเพราะอะไรอ่ะ
ตายเพราะโดนหมาตอก
ก้าวตายเพราะหิวตายอ่ะ ขอ เพราะว่า
ตายฉลาด
รอบๆก้าวไม่มีหมาป่าเลย กันเห็นไกลๆมาเลยว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้อยู่อ่ะ มันจะเป็นของเอแรมมั้ง
เรื่องนี้ด้วย
ก็เห็นหน้าอะไรมันมีแบบ
เอาไอ้พวกของพวกนี้มารู้ไหมที่พี่ไม่เอาไปใส่ไอ้นี่เพราะอะไร
วันดีครับ อะไร
เอาไปแลกของ
อุ้ยขนาดใกล้ขนาดนี้กันยังยิงไม่โดน กันเนี่ย
มีไปเก็บ หินป่ากินก่อน
อุ้ยดีดีเมื่อกี้มัน reload อยู่ อ้าวไม่ตายโอเคตายแล้ว
อย่าใครอย่าเอาพวกลัทธิพวกนี้ไปนะ
โอเค
พี่จะจับแม่งพี่เออไอ้นี่เก็บไว้ตัวเอง
ไปจะจิ้มน้ำจิ้มมันเหรอ
เติมไฟด้วยนะ
โอเค เอากดผิด อุ้ยวุบวุบ spawn วุบ spawn วายวายหายไปก่อนวายวายวาย อ้าว ภาพเมื่อกี้คุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ
โอ้ไอ้ปั๊มมา
ภาพเมื่อกี้ด้วย
เขตหมุนมานี่นะ
ต้องยิงตรงนี้ไป
เอออยู่ไปล่างนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยรักของหมา
นี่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 เนี่ย อันนี้ด้วยอูเพล มามามาปาปาปามาป้ามาป้าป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 า แอะแอะแอะไม่โดนเลยดิ กันใช้หน้าไม้ล่าสัตว์นี่มันก็ดีนะเนี่ย ข้อดีมัน
อยู่พี่ก็ค้าง
ก็มีค้างเหรอ
พี่ค้าง
เอื้อกันยิงหมาป่าตายแล้วแต่มันยังไม่ตาย นี่แน่ มันมีความรู้สึกว่ากันจะเด้งออก เออกันโดนกัดเพราะอะไรหมาป่ามันตายไปแล้วไม่ใช่มันยิงสองนัดแล้วหมาป่ามันควรตายไปแล้วไม่ใช่
มีบักเกมเลย
เออ ทำไมกันโดนกัดมันอยู่มาไกลแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ยังอยู่ตรงนี้ เฮ้ยโย อ้าว อ้าวเกม
ทางจะ
เนี่ย โคตรค้างอ่ะอุ้ยเติมเต็มความหิวแล้ว
แล้วก็ ไป
เติมไฟกันหน่อยจ้า เติมจ้ากันหน่อยไฟ อุ้ยกันเก็บมา2 ชิ้นแต่มันกลายเป็น6
ทำไมไม่หลบ
เออมันแหลกๆอ่ะใช่ป่ะ
ไม่ดูไอซีขึ้นมา
เท่าไหร่
ก็300
300พูดไปใครจะเชื่อ พูดเชื่อใครจะไปก็ไป ไปล่าหมาป่าดิ หน้าไม้กันว่ามันยิงย้อยเป็นจำนวนมากเลยอะ
แม่ขอยืมดูหน่อยใครส่งมา
พ่อ
ส่งมาว่าไง
แป๊บนึงขอเลี้ยงหมาป่าแป๊บ มันโดนหมาป่ากัดทั้งที่กันจะเลี้ยงมัน เอาหนังหมาป่าเพื่อนตัวเองไป ไม่นะกลางคืนกำลังจะมา เพราะว่ากันจะทำทัน นะเพราะว่ามันไม่ทันแน่เลย เอาไป ไม่อย่าทำแบบนี้ เอ ไปละไม่อยู่ละ วิ่ ไปฉาย วิ่รอด้วย ไม่รอแล้ววิ่ ไม่รอเลย ยังไม่มีไฟฉายเหรอ อันนี้มันก้าวดิไม่ใช่เก้าอี้ กลับมาที่บ้านละ เพราะอะไรเหลืองๆ อ๋อแคมไฟ มันเปลี่ยนกันเป็นไอ้เหลืองๆนี่ใช่ปะ มันเห็นก้าวกำลังตัดไม้ไอ้ไม่ใช่ เอ้ยกบ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหรอ ไม่งั้นหนูไม่อัดคลิปให้แม่นะ
เอาแค่ได้แป๊บเดียวเอง
เมื่อกี้อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ผมแค่ให้ดูก้าวยา ก็ไม่มี bandage ปะ ก็มี bandage ปะ ก็มี bandage ปะแล้วจะทำเพื่ออะไรก้าวอยู่นิ่งๆเราให้เลือดมันรีเต็มโอเค เกือบละ อร่อยจังเลยอ่ะ
ทำนูอะไรถึงต้องไป ไปกับมัน
<laughs> กวีจะใช้คันธนูอันเล็กจิ๋วเท่าไข่ของกวีใบแดงของซอมบี้เหรอ ซอมบี้มันมีเหรอ นี่กันพูดจริงเหรอซอมบี้มันมีเหรอ
นี่
อุ้ยมีก็บ้าแล้ว
ไม่มันมีเป็นบ้าน
บูบินอะไรก็ไม่รู้ขอ
โอ้
บ้าน
แน่เลย
เออ เออใช่ใช่ใช่ บุกเลยปะไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าล้อเล่นล้อเล่น ก็ธนู ตัวอะไรเนี่ย นี่แน่ นี่แน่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  หนูว่าจะตันสุดแค่นี้นะ ยาแรกก็เอาเลยนะครับนี่อ่ะ
นั่นแหละ ตายเป็น
เราคนตนในหา น่าจะ
เอออะไรอ๋อถังน้ำมัน อุ้ยขนาดการเก็บถังน้ำมันไปแล้วมันยังมีอยู่เลย
มือถือมึงเป็นอะไรเนี่ย
ฉันว่าการเล่นรอบนี้มันแปลก ก็ตายไปสิ ยิงธนูไม่โดน พูดไปใครจะเชื่อมันคือหน้าไม้แต่ไม่ใช่ธนู อุ้ยกันก็เกือบตายเหมือนกัน ช่วยด้วย นี่แน่ อุ้ยอุ้ย ดับอัลฟาด้วย แต่ตอนนี้กันกล้อง เลือดเหลือน้อย
เฮ้ยหมา
ช่วยด้วยกวีกันจะตายเอื้อกันตาย กันลืมกินข้าวมาจากบ้าน <laughs> ลืมกินข้าวมาจากบ้านตาย ถึงป้ากวีมีแบนเดดปะ
ไม่
เก็บกันไปก่อนแล้วกัน กวีจะหิวตายปะนะไม่หิวหรอกนะ
ตอนนี้ หมากันหน่อย
ไม่เอาไม่เอา เลิกอย่างกันก็ทำไม่ได้แล้ว
ตาทำอะไรอยู่อ่ะ
อะไรกวี วันนี้นานแน่ แล้วเสร็จแล้วก็ไปหาแบนเดด
จบคลิปก่อน แล้วค่อย
เอ้ยไม่หยิบกันไปด้วยไม่ได้เหรอ เฮ้ยเบื่อมันยิงช้าใช่ป่ะ reload ช้าใช่ป่ะ
ไม่ใช่อะไม่ใช่ใช้แต่แบบนี้
ก่อนอื่นเอาเนื้อกันมาย่างก่อน อุ้ยเกือบตายกวี อย่าทำแบบนี้เอากันเข้าไปด้วยเอากันเข้าไปด้วย ไม่ให้เข้าไปในนี้
โอ้
ตอนนี้ขึ้นเท่าไหร่แล้ว พันเหรอ
เออ
ความแรกกันนะ
เออ
อู้พูดไปใครจะเชื่อ
แหลกมาก ก้าวมันอู้งาน
เออก้ามันอู้งานมันแอบไปออกเกม อือตุยห้ามเอาของกันไปแลกด้วย ที่กันหามาเป็นปี
หาตรงนู้นป่ะ กระต่ายก้าว
ๆกระต่ายก้ามันอู้งานอ่ะ กระต่ายก้ามันยังอยู่อ่ะ จำไว้นะก่อนจะออก ปลดปล่อยมันเอาไว้ด้วยไม่งั้นมันจะค้างอยู่ในเกมตลอดปี
ค้างจนแม่งต้องเหนียวอ่ะ
แบบพอเรามาเล่น วีเอาวูฟเทลกันไปแลกได้นะ
เดี๋ยวเอาเป็นหอก ขอบคุณมาก
เพราะยังไงบูฟเทลกันก็หา ได้ด้วยปืน เพนสี <laughs> ชื่อปืนเนาะ ไม่ชื่อกันที่กันตั้งชื่อมานะ บูบินเหรอ อ๋อ
ไอ้เก้ามันคราฟแล้วก็ไม่วาง
เก้าครับแล้วก็เอามาวางไว้เหรอ
เออ
อือเธอ ช่วยกันด้วยอ๋อช่วยกันด้วยกวีมาหาแบนเดดก่อนดี
เอออย่าพูดมาก
เออหาแบนเดดดี มันจะได้ตื่น
ทำไม
กันอยากตื่นเร็วๆนี้แล้วอ่ะ
ดูพลังงานพี่ด้วย
พลังงานอะไร
พลังงานจด
กวี พลังงานกวีก็มีเยอะไม่ใช่เหรอ
วิ่งไปเดี๋ยวก็หมดสติ
ตาย
พูดไปใครจะเชื่อ
ว่า
พี่เผือดิพี่เผือเราทิ้งใส่กองไฟ
<laughs> เอากันใส่กองไฟไปด้วยทำไมอ่ะไอคนชั่ว
เออไปหาของต่อดีกว่า
ถ้าจำไม่ผิด อะไรวะ
คำนูกากาของพี่
พยานต่อไปอยู่นี่เหรอ ไม่โดน
โคตรตึง
โดนแล้ว มาแล้ว ลูกปู่ไทยท่านชาย โลฮีโลฮี
ไม่มีหอกนี่ว่ะ
อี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 
อะไรมึงดังจังวะไอ้สัส
เอออย่าพูดคำหยาบวุ้ย มีดาบสตาร์วอร์
ด่า เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ
เมื่อกี้เหมือนเอเลี่ยนมันปลดปล่อยพลังอะไรบางอย่างออกมา
อะไรอะ
คาซีน แรมมาวันที่สองไม่ใช่เหรอ มาวันแรกหรือวันที่สองวะ
เออไอ้นี่พี่อยู่ไหนวะเข้าใจ ถามพี่แล้วพี่จะรู้ไหม
<laughs> ก็กวีพามันตัดไม้วันนั้นไม่ใช่เหรอ
เออมันดังเลยสัส
มันลืม เฮ้ยรอด้วยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเผื่อเปิดไม่ได้
เอื้อ
เฮ้ยกวีทิ้งศพกันไว้กันยังไม่มี spear แบบเกิดมาแล้วก็หยิบ spear ใช่ปะ ใช่ปะวะ แล้วข้อเสียนั่นก็คือกวีต้องมาที่นี่เพื่อมาชุบกัน แหวะ กวีเปิดได้ขวานดี ผมดูหน้าจอพี่นะครับ ก็ จนกว่าผมจะ โดนชุบนะคะผมก็
เออมันดังจังเลยสัส
จะอันนี้นะคะตัดคลิปไปเลยนะคะอู้ไม่นะนกกีวีจะตายแล้ว
จะไม่เสียงพี่จะไม่เสียง
เด็กคนแรกเรายังไม่ได้ช่วยเลยนี่หว่า
เราไม่เน้นเล่นเว้ย เราเน้นลุย
เราเล่นลุยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวจู่ๆมีหมาป่าแล้วก็ไม่รู้มาข้างหลังกวีแล้วก็แงมแงมแงม